ครับมาอธิบายความคืบหน้าให้ฟังนะครับเกี่ยวกับการทุจริตสอบตำรวจสายอำนวยการนะครับหลังจากที่ผ่านมาเนี่ยผมได้ลงพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นที่ลำปางนะครับที่ยะลาแล้วก็ไปที่ตำรวจภูธรภาคหนึ่งแล้วก็ที่ของหน่วยสอบของบจสสี่หน่วยสอบนะครับวันนี้วันที่เก้านะครับเป็นวันประกาศผลสอบรอบแรกนะครับก็มีเรื่องที่จะมาอธิบายความให้กับน้องๆที่เข้าสอบหรือคนที่ติดตามคลิปผมเนี่ยเป็นสองเรื่องนะฮะเรื่องแรกคือหลายคนก็คอมเมนต์ว่าเขาประกาศผลสอบแล้วจะต้องไปสืบสวนจะต้องไปดูทำไมอย่างนี้ครับในการสอบตำรวจเนี่ยเราไม่ได้หมายความว่าคุณสอบผ่านข้อเขียนแล้วเนี่ยคุณจะได้รับการบรรจุแต่งตั้งเป็นตำรวจไม่ใช่นะครับไม่เหมือนการสอบเข้าโรงเรียนหรือสอบเข้าศึกษาในมหาวิทยาลัยที่ว่าพอประกาศรายชื่อเสร็จแล้วคุณได้เป็นตำรวจเลยไม่ใช่นะครับกระบวนการคัดเลือกของเราเนี่ยมีการสอบข้อเขียนหลังจากสอบข้อเขียนแล้วคุณจะต้องมารายงานตัวนะครับจะต้องมาตรวจร่างกายจะต้องเข้าสู่กระบวนการสอบสัมภาษณ์นะครับสำหรับสายอำนวยการเนี่ยไม่มีสอบพละศึกษาดังนั้นก็ตรงนี้ก็งดงดเว้นไปนั่นหมายความว่าคนที่สอบผ่านรายชื่อวันนี้นะครับวันที่เก้าเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ คนเนี่ยคุณยังไม่ได้เป็นตำรวจนะครับคุณจะต้องเจอกับคณะกรรมการคัดเลือกอีกหลายครั้งนะครับเพื่อที่จะวัดความรู้คุณหรือวัดความเหมาะสมคุณในอีกหลาย process เราจะประกาศผลรอบสุดท้ายครับวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์นะครับแล้วก็มีคำสั่งบรรจุแต่งตั้งเริ่มเป็นตำรวจในหนึ่งมีนาคมดังนั้นนับจากวันนี้ไปจนถึงยี่สิบสองกุมภาพันธ์ครับอีกประมาณสองเดือนนะที่เราจะต้องมี process ในการจะคัดกรองนะครับคนที่เนื้อตัวมอมแมมเนี่ยออกจากกระบวนการคัดเลือกเดี๋ยวมาดูตัวเลขกันครับเพื่อเกิดความสบายใจนะครับว่าหลังจากเราไปตรวจสอบนะครับจากข้อมูลของผู้เข้าสอบนะครับไม่ว่าจะเป็นร่องรอยในปัญหาข้อสอบนะครับหรือข้อมูลต่างๆนะครับหลายคนอาจจะเห็นว่ากระบวนการที่จะคัดกรองคนเนื้อตัวมอมแมมเนี่ยออกจาก process เราเนี่ยเอ๊ะไปดูแค่ปัญหาข้อสอบเหรอเขาอาจจะไม่ทดก็ได้เรามีหลายส่วนที่ดูประกอบกันไม่ว่าจะเป็นปูมหลังเนาะปูมหลังของผู้เข้าสอบปูมหลังการศึกษาเป็นยังไงนะครับโปรไฟล์ประวัติต่างๆเป็นยังไงนะครับมาจากพื้นที่ไหนเคยมีข้อมูลหรือเปล่าว่าเกี่ยวข้องกับการสอบครั้งที่ผ่านมาหรือในสนามต่างๆนะครับเราดูวิเคราะห์กันหลายส่วนนะครับไม่ใช่แค่ดูแค่คุณไม่ทดในปัญหาข้อสอบอันนี้เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าเรามี process หลายอย่างมาดูตัวเลขคร่าวๆครับเพื่อน้องๆที่เตรียมจะไปรายงานตัววันที่ สิบห้า สิบหกเนี่ยจะได้เกิดความสบายใจนะครับเราจะได้รู้ว่าเราทำอะไรกันไปบ้างนะครับเราจะแบ่งน้องๆเนี่ยที่วันนี้ประกาศผลสอบเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ คนออกเป็นสี่กลุ่มนะสี่ก้อนเรียงตามคะแนนนะกลุ่มแรกนะครับคนที่สอบได้ที่หนึ่งถึงสองร้อยเก้าสิบเนี่ยมีคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสี่วันนี้ผมพูดได้แล้วนะเพราะวันนี้เป็นวันประกาศผลสอบแล้ววันที่เก้านะครับกลุ่มที่สองนะครับลำดับที่สองร้อยเก้าสิบเอ็ดถึงห้าร้อยแปดสิบนะครับคะแนนอยู่ที่หนึ่งร้อย ยี่สิบสี่ ถึง หนึ่งร้อยสิบเก้า นะครับกลุ่มที่สามคือ ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง แปดร้อยเจ็ดสิบ นะครับกลุ่มคะแนนอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด ถึง หนึ่งร้อยสิบหก นะครับลำดับกลุ่มสุดท้ายครับ แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ นะที่ประกาศไว้นะครับกลุ่มคะแนนอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า กับ หนึ่งร้อยสิบสี่ จากการวิเคราะห์ตรวจสอบในเบื้องต้นนะครับเด็กแต่ละกลุ่มเนี่ยนะครับรวมแล้วเราเชื่อว่าเนื้อตัวไม่สะอาดนะครับเนื้อตัวมอมแมมประมาณห้าร้อยคนเศษครับจาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ คือไม่ถึงครึ่งคิดเป็นเฉลี่ยประมาณเกือบเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างไรก็ตามครับเด็กๆทั้ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ คนจะต้องเจอกับคณะทำงานในวันรายงานตัวนะครับวันที่ สิบห้า สิบหก ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในวันที่น้องๆทั้ง หนึ่งพัน กว่าคนนะครับมารายงานตัวจะต้องมาพูดคุยกับผมโดยในกลุ่มแรกนะครับคนที่สอบได้ที่หนึ่งถึงเลขที่สองร้อยเก้าสิบเนี่ยช่วงคะแนนนะครับอยู่ในกลุ่มที่มีการสัมพันธ์เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นปูมหลังนะฮะมาจากอำเภอเดียวกันตำบลเดียวกันพื้นที่เดียวกันเนี่ยเป็นเป้าหมายที่เราจะต้องไปพูดคุยเนี่ยประมาณสองร้อยคนนะจากสองร้อยเก้าสิบเนี่ยสองร้อยคนจะต้องเจอกับผมนะจะต้องมาพูดคุยกันนะครับกลุ่มที่สองนะครับอีกสองร้อยเก้าสิบคนนะครับก็คือช่วงคะแนนระหว่างหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ถึงหนึ่งร้อยสิบเก้ามีประมาณร้อยคนเศษนะต้องมาพูดคุยกันนะครับกลุ่มที่สามคือนะครับคะแนนหนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่งร้อยสิบห้านะครับคือระหว่างคนที่สอบได้ห้าร้อยแปดสิบเอ็ดถึงแปดร้อยเจ็ดสิบอันนี้ก็ประมาณร้อยคนนะเกือบร้อยคนกลุ่มสุดท้ายครับคนที่สอบได้แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ ก็ประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบ คนนะสรุปแล้วทั้งหมดเลยจะต้องเจอกับผมประมาณห้าร้อยคนแล้วมาดูครับว่าพวกเราหรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะมีวิธีการในการเอาคนห้าร้อยคนเนี่ยที่เราสันนิษฐานว่าเนื้อตัวมอมแมมเนี่ยออกจากกระบวนการคัดเลือกได้หรือไม่และถ้าเราสามารถเอาคนห้าร้อยคนเนี่ยออกจากกระบวนการคัดเลือกได้จะทำให้เหลือน้องๆนะครับใน process ของการคัดเลือกเนี่ยประมาณหกร้อยคนเพราะว่าเราดึงพวกนี้ออกไปแล้วจะเหลือประมาณหกร้อยคนในเมื่อเหลือเหลือหกร้อยคนเนี่ยนะครับเราต้องการเนี่ยเจ็ดร้อยยี่สิบห้าก็อาจจะขาดสักประมาณร้อยหนึ่งก็อาจจะมีกระบวนการในการที่จะเรียกตัวสำรองเข้ามาซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราดูก่อนว่าผลการปฏิบัติของเราในวันที่ สิบห้า สิบหก ในวันรับรายงานตัวจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็จะมีผลการปฏิบัตินอกจากวันรับรายงานตัวแล้วก็จะมี สิบเก้า ยี่สิบ อีกนะครับในวันตรวจปฏิบัติการที่โรงพยาบาลตำรวจและ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง อีกนะครับที่ตรวจจิตวิทยาที่โรงพยาบาลตำรวจนะมีหลาย process ครับที่เราจะเจอเด็กพวกนี้ที่จะเอาคนประมาณห้าร้อยคนออกจากกระบวนการคัดเลือกดังนั้นครับติดตามนะครับว่าเราจะสามารถปฏิบัติภารกิจได้สำเร็จตามวัตถุประสงค์หรือเปล่านะครับแล้วก็ให้คำมั่นกับน้องๆทุกคนนะฮะที่สอบเข้ามาได้ด้วยตนเองไม่ต้องกลัวนะครับในสนามรายงานตัวหรืออะไรก็ตามมา interview กันมาสัมภาษณ์กันวิธีการจะเป็นยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยติดตามนะครับสำหรับวันนี้รายงานความคืบหน้าในวันสอบนะครับรอบแรกวันที่เก้าธันวาคมให้ทราบคร่าวๆเท่านี้ครับสวัสดีครับ